สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศประจำวันพฤหัสที่ 8 ธันวาคมกับนุ้ยค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า และอัปเดตจาก ECMWF ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้นนุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยา แล้วก็ขอกำลังใจค่ะจากทุกคน ฝากกดถูกใจ กดติดตาม และแชร์ให้นุ้ยด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้นะคะ ตั้งแต่วันนี้วันที่ 8 ธันวาคม ถึงวันที่ 10 ธันวาคม มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางค่ะ ก็ยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้ทางตอนบนนะคะของภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ ขณะที่ลมตะวันออกในระดับบน พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนเล็กน้อยบางแห่งเกิดขึ้นได้ค่ะ ที่ภาคเหนือฝนก็ส่วนมากทางตอนบนของภาคค่ะ ภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และในวันที่ 8 ถึง 11 ธันวาคม หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณเกาะบอร์เนียวค่ะ จะเคลื่อนผ่านประเทศมาเลเซียลงสู่ทะเลอันดามันตอนล่าง และช่องแคบมาลากาค่ะ ประกอบกับร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนล่างทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะ บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ ขอให้เฝ้าระวังนะคะ ผลกระทบจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง รวมถึงน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก น้ำล้นตลิ่ง และคลื่นลมแรงด้วยค่ะ และในวันที่ 11 ถึง 13 ธันวาคม มวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรง อีกระลอกหนึ่งค่ะ จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้อุณหภูมินะคะ จะลดลงกับมีลมแรงค่ะ ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล อุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสค่ะ และตอนนี้นะคะเรามาฟังอัปเดตจาก ECMWF กันค่ะ ในช่วงวันที่ 8-10 ธันวาคม อุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยนะคะ กับมีฝนเล็กน้อยในภาคเหนือค่ะ ส่วนมากก็ทางตอนบนของภาค ส่วนภาคใต้ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปนะคะ ฝนหนักค่ะ ในช่วงวันที่ 11-13 ธันวาคม ลมหนาวกำลังปานกลางจะลงมาเสริมค่ะ ทำให้อุณหภูมิลดลง 2-3 องศาเซลเซียส และในช่วงวันที่ 14-17 ธันวาคม ลมหนาวกำลังแรงค่ะ เข้ามาปกคลุมไทยตอนบนนะคะ อุณหภูมิจะลดลงอีกค่ะ ทำให้ในภาคเหนือ ภาคอีสานมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดค่ะ ส่วนภาคอื่นๆมีอากาศเย็นในตอนเช้า รอติดตามนะคะ จบพยากรณ์อากาศค่ะ พบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย